ครับสวัสดีครับลุงทวนสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีครับ
ลุงทวนสายบุญสายเขาเรียกว่าลุงทวนบายศรีนะครับ
ครับผม
อยากทราบลุงจิตสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเลขนี่ได้ตอนไหนลุง
คือได้มาตลอดแหละแต่ว่าหลังๆก็เงียบไปเนาะแต่ว่าก็ช่วงที่
ครับผม
แม่นที่สุดก็คือ วันไปงานกฐินครับที่ดองรุนครับที่กัมพูชา
ครับ
ครับมันจะมีเขาเรียกว่าพนมสมปูเขมรเนาะ
ครับผม
ครับพนมสมปูหรือไม่ก็วังค้างคาว
อืม
วังค้างคาวแล้วก็พนมสมปูนี่ก็คือจะเป็น ช่วงเขมรแดงฆ่ากันตายเยอะเนาะหัวกะโหลกเป็นพันๆหัวนะครับ
ครับ
ครับก็ลุงไปช่วงประมาณเกือบ18 นาฬิกาเลยครับ ไปก็เห็นเป็นในกะลามะพร้าว ครับเห็นมา3 ชุด4 ชุดแต่ว่าออกตามหลังทุกงวดแต่ว่าได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะครับ
กะลามะพร้าวคือยังไงลุงเล่าให้ฟังนิดนึง
กะลามะพร้าวคือเขากินน้ำเสร็จแล้วเนาะพอเขากินน้ำเสร็จแล้วเขาก็
ครับ
ผ่าสองซี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ลิงนะครับสว่าลิงนะมันไปกิน ทีนี้ลุงก็เลยเห็นเป็นตัวเลขก็เลยเรียกทีมงานไป10
อืม
กว่าคนนั่นแหละ เห็นด้วยกันหมดเลยครับ
อืม เห็นตัวเลขเป็นยังไง
เห็นเป็นตัวเลข
เรียงเลย
เรียงไปเลยครับสี่ตัวเนาะจะเป็น3221ครับ
อืม
แล้วก็3243แล้วก็3283ครับ แล้วก็แต่ว่าเห็นเป็น3221นี่มันไม่ออกมันออกตามหลังทุกงวดเลยครับมันสี่งวดเนาะ ครับ
แต่มันออกทุกงวดที่เห็นตัวเลขในนั้น
เห็นตัวเลขครับสี่ชุดนั้นเห็นออกหมดเลยครับ
ออกตามหลังทุกงวด
ออกตาม
ออกตามหลังครับครับผม
ครับ ตามหลังหมดเลย
ตามหลังหมดเลยครับ
แล้วที่สัมผัสมีเสียงมาบอกเลขเนี่ยมันมาเป็นตอนไหนลุง
เป็น ก็ ช่วงที่อยู่เขมรแหละครับ
อ๋อ
ครับเต่ามาบอกเลขเป็น14แต่ว่าเขาตัดออกให้เป็น1221เนาะ ทีนี้พอซื้อ1221มันก็ออก23ที่ว่าเห็นอยู่ที่เขาพนมสมปูนนะครับ
ครับ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นมาก็ถูกบ่อยแต่ว่าไม่ได้ถูกเยอะอาจจะ50 บาทไม่รวยแค่นั้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ที่ไปที่มาก็คือไปที่อะไร
ไปที่ จังหวัดเกปันเตียเมืองเจแบบบ้านหลวงปู่เจียมครับ
ครับ แต่ก่อน
ดองรุนบ้านดองรุนครับ
ทีนี้เรื่องเลขแม่นมากเลยทุกวันนี้
ครับแม่นมากครับ
แม่นมากตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนนั้นมา
อืม
ก็ถูกทุกงวดแต่ว่าไม่ถูกเยอะเนาะครับแต่งวดที่ผ่านมาสลบสไลด์79
ถูก
15 ใบ
อ๋อ15 ใบ79
15 ใบ79
โอ
แต่ก็ออกบนเนาะ
้ โอ้ก็เลย
ครับผม
โอ้เกือบแล้วนะเกือบรวยแล้วแต่ยังไม่รวย
ครับรวยเลย กับปลดหนี้สินนั่นแหละ
เห็นว่าลุงทวนบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเลขถูกจะไปทำบุญอะไรนะที่
ไปทำบุญที่บ้านดงรุนครับที่ประเทศกัมพูชาครับจังหวัดกีก็เปือนเตียเมืองเจแบบ ไปทำบุญให้เขาบอกว่าเขาอยากกินขนมจีนครับ
จะกินขนมจีน
นมรวย
ในถ้ำบอกลุง
ในถ้ำครับ
ที่เขาอยากกินคือใครนะครับคือเจ้าที่หรือเป็น
น้องพนม เป็นอาจจะเป็นคนที่เขาเสียชีวิตไปนะมั้ง
ที่เฝ้าตรงนั้น
ครับ
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ ก็คุยกับลูกหลานแล้วว่าถ้าข้าวงวดนี้ก็จะทำบุญให้เขาไปทำอยู่นู่นเลยครับ
ค่ะ
ออกไปทำบุญอยู่ที่อะไรนะ
ที่บ้านดงรุนครับ
บ้านดงรุน
ชื่อบ้านดงรุน จังหวัดเปินเตียเมืองเจครับ แต่ว่าที่ลุงจะพาไปนี่มันจะเป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งคือทา
อืม
สมดนะคแม่ละ
สมด
เวเจริญจังหวัดเกมโซสเกล
ค่ะ เราก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ครับก็จะไปทำบุญตรงนั้นที่
ที่
เห็น
พนมสมโปวัดถ้ำค้างคาวครับ
พนมสมโปง ทำค้างคาวบ่
ค้างคาวเป็นล้านล้านตัวครับ
ค้างคาวจะเยอะ ค้างคาวจะเยอะยังไงลุงค้างคาว
เยอะเป็นคือเวลา 16 นาฬิกาค้างคาวนี้เขาก็จะออกบินจากถ้ำเนาะเขาก็จะไปกินน้ำที่ทะเลสาบครับ
ครับ
ไปกินอาหารกินอะไรของเขาเลย แต่ว่าเขาจะต้องไปให้10 16 17 18 3 ชั่วโมง 18เขาก็จะเข้ามาคืน ครับ
อืม
จะเข้ามาให้ทันเวลาเขาจำศีลนะครับ
ค่ะ
ค้างคาวจำศีลบ่
ครับจำศีลครับ
อืม
แล้วลุงก็ได้ไปที่นั่นแล้วก็สัมผัสได้
สัมผัสได้ครับ
ค่ะเลขแม่นมาจากตั้งแต่นั้นมาเลย
เลขแม่นมาจากนั้นก็บอกว่าถ้าถูกเยอะๆได้เยอะๆก็จะไปทำบุญให้เขา
ค่ะแต่ว่าเขา
อันนี้ก็คุยกับลูกหลานเลยว่าแต่ว่าที่อยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
ที่ก็ทำงานอยู่ที่ชลบุรีก็บอกเขาเลยว่าถ้าได้ก็ลาสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ไปทำบุญ
เขาก็ตกลงครับ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่เขาซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้ว
ตัวไหนนะลุงเผื่อเขา
ตัวละ
ตัวเอตัวอะไร
<laughs> ยายบานบอก
เตซื้อตัวอะไรนะครับซื้อตัว
ซื้อตัวไหนคะที่ลุงฝันอ่ะ
ที่
ซื้อตัวนี้ครับ
กับเลขอะไร
เนี่ยเลข
ค่ะยกมาดูเลยค่ะลุง
ศูนย์
ครับ
ซื้อ
098ครับ
098ตัวเดียวซื้อไปแล้ว
ครับ
ถ้าแตกตัวนี้เนาะก็จะไปทำบุญเลยนะคะลุง
ครับทำบุญเลยก็ขอภาวนาให้แตกด้วย
ถ้า FC ถูกก็จะไปด้วยกับลุงก็ได้เด้อนะครับ
ค่ะ
ครับอยากให้ไปทำบุญด้วยกัน
ค่ะ
ครับอันนี้คือ
ครับ
เป็นที่มาที่ไปของ
เพราะว่าทางเขาพนมสมโพนี่ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เนาะ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ไหมลุง
ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ
แต่ก่อนลุงไม่แม่นขนาดนี้เนาะทีนี้
ไม่แม่นขนาดนี้ครับ
อันนี้แม่นมากมองเห็นเลขเลย
ครับ มองเห็นเขาก็กระซิบบอกมันก็ออกเนาะจ้า
กระซิบบอกออกเลขเลยนะลุงเนาะ
ครับ
ครับแต่ก่อนไม่มีกระซิบเลย
<laughs> ไม่มีครับ
แต่นี้เป็นกระซิบเลยไม่ต้องฝัน
เป็นกระซิบเลยครับ คือไม่ได้ฝันคือไม่ได้หลับไม่ได้อะไรเนาะแค่เราเคลิ้มนิดนึงก็เขามาบอกเลยไงเขาเรียกเราเลยนะแต่ความรู้สึกทุกครั้งเราเหมือนกับว่าเราลุก แล้วเราก็เดินที่จริงเราไม่ได้ลุกไม่ได้เดินเราก็นอนอยู่
ค่ะ
ปกตินั่นแหละ
เหมือนจิตออกอย่างนี้นะใช่ไหมคะ
จิต จะสัมผัส
สัมผัส
ก็คือไปที่ อะไรนะลุง
พนมสมโป
พนมสมโปถ้าเป็นภาษาไทยเรียกอะไรพนมสมโปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แปลไม่เป็นเหมือนกันทุกคน
ครับ
พนมสมโปนะครับ
ที่เขาฆ่ากันตายเยอะๆนะครับ
อันนี้
ค่ะ
พนมสมโปเนาะนะฮะเราก็จำไม่ได้นะครับ
พนมสมโป
ใครแปลเป็นก็แปลหน่อยเด้อพนมสมโปแปลไม่เป็นนะครับภาษาเขมรเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
ลุงเห็นเรียงแถวสี่ตัวสี่ตัวกี่งวดนะสี่งวด
สี่งวดครับ
เข้าหมดเลย
เข้าหมดเลย
แต่จริงอยากจะดูเลขเรียงแถว ที่ ลุงเห็นเหมือนกันนะแต่ถ้ามีกระดาษเขียนนะไปแล้ว
ทุกงวดครับสี่ชุดงวดนั้นมันออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วหมดแล้ว
โอ้ออกทั้งหมดเลย
ทั้ง
ออกทั้งหมดเลย
ออกย้อนหลังตามหลัง
สี่ชุดเลยนะ
ตามหลัง
ที่ลุงเห็นอ่ะ
ไม่เราซื้ออยู่แต่ว่าเราเน้น สมมุติว่าเราซื้อ2112ใช่ไหมครับ
อืม
4334 8338แต่ว่าตัวที่เราเน้นนี่มันไม่เข้า
ค่ะ
มันก็เข้า83ใช่ไหม
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาก็มา43พอหลังจากนั้นมาก็21แค่นั้น
ค่ะตัวที่เราเห็น
ตัวที่เราเห็นนี่ออกหมดเลยแต่ว่าที่เราเอาหนักๆนี่มันไม่
ไม่ออก
ออก
แสดงว่า
ถ้าตัวละ 400-500นี่เบียมันใจเบียใจ50 บาท ไม่รวยเสียนะ
แสดงว่าถ้าเห็นเลขหรือได้ยินเสียงเมื่อไหร่ก็คือต้องตาม
ต้องตาม
คือมาทุกมาหมดเลย
ต้องตาม
ครับนี่เลยก็เลยเป็นห่วงนี่ไงตัวนี้นี่ตัวนี้
เนาะ ที่ว่าบอกมาเนาะ
โอ้ 21ยังเป็นห่วงมากนะ
ตัวนี้ว่า 1221ล่างไม่มาเนี่ย
เป็นห่วงมาก
เลยให้ตามนะลุงเนาะ
ให้ตาม
จัดนี่จะให้ลูกหลานที่กรุงเทพนี่จัดเต็มนะ
ค่ะ
นี่ออยกิติออยเจริญ
เหลือ
2112นะ
ครับ 2112
2112ให้ตาม
ยังไม่ทันออก
กลัวมันจะมาตามหลังก็น่าให้ตาม
ครับก็คือลง ไปเที่ยวประเทศเขมรแล้วมีเซนส์มานะครับทุกคนหายากนะแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็อยากไปอีกบ่ลงเขมรตอนนี้
นี่แหละถ้ามันเข้าตัวนี้นี่งวดนี้นี่ไปเลยแหละ
ไปเลยแหละอยู่บ่ได้แล้ว
วันนั้นก็ยังให้ไปด้วยกันเลยวันที่เสร็จงานนี่นะแต่มันโตมันสรัวเลย
อ๋อ รอได้เลขได้เงินเยอะก่อน
เดี๋ยวให้ได้ตังค์เยอะก่อนไปทำบุญด้วย
อืม
จ้ะ
แล้วลุงทวนบายสีคือทำบายสีมานานแล้วยัง
ครับมานานแล้วครับ
อ๋อได้มายังไงทำบายสีเป็นเองหรือว่า
ก็มีทีมงานที่บ้านเกษตรแกให้ไปช่วย ก็เป็นลูกมือเกหนา
อ๋อเป็นลูกมือเขาก่อน
เขาก่อนไปก็คล้ายๆกับว่าเราไปรับจ้างเนาะ
อืม
ไปรับจ้างตัดอ้อยทีนี้แกก็เลยเรียกให้ไปก็เลยทำเป็นแต่ก็ก่อนนู้นก็ทำเป็นแล้ว
อ๋อ อืม
แต่มาไม่ได้เป็นทางการทำแต่ในงานบ้านเรานะ
เขาว่าทำใบสีมันต้องมีต้องจุดธูปบอกก่อนบ่ถึงจะทำเป็นหรือยังไงลุง
ก็แล้วแต่
บางคนเนาะ
บางคนครับ
แต่ลุงเป็นเองเลย
ลุงก็ไม่ต้องจุดไม่ต้องอะไรหรอกทำไปเลย
ทำแล้วก็เป็นเลย
เป็นเลย
จนทุกวันนี้
ครับ
ครับ
ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรหรอกบางคนเขาก็ฝันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ใจรักก็ทำไปเลยทำบุญไปด้วยเลยครับ
ปู ครับลุงทวนใบสีขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรวมบุญด้วยกันครับผมถ้าถูก3ตัวแตกนะครับ ขอบคุณ F
จะพาทีมงานลูกหลานไป ที่วัดบ้านดองรุนวัดหลวงปู่เจียมนะครับ
ครับ
ครับผม
ไออะไรสมปูสมปูนะลุง
พนมสัมโป
พนมสมปูนะ
พน
พนมสมปูโอ้คุย
<coughs> มสมโปเนี่ยหมายถึงว่า เขาจะเรียกว่าถ้าเป็นคำแปลเนาะ
ครับ
สำเภาก็คือเรืออยู่ในทะเล
โอ้ อ๋อ
ทีนี้สำเภารูปนี้นี่ตัวนี้นี่องค์นี้นี่ พอไปปุ๊บ มันมีตำนานเนาะ
ครับ
ทีนี้น้ำมันก็ลดลงไงพอลดลงแล้วเขาก็ อยู่ในนั่นเลยสำโปนั่นน่ะ
โอ้ปีที่มา
เป็นที่มาโบราณ
สมโพธิศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
ครับอ้าวขอบคุณลุงมากครับผม
ครับ